อ่าสวัสดีครับแม่วันนี้กลับมาช่องพี่อีกแล้ว วันนี้มีน้องกายพาเที่ยวนะฮะเช้านี้มาทำอะไร
ครับ ครับผม มาดูงานครับ เป็น
ดูงานเลยเหรอเขาเรียกเป็นงานเลยเหรอ
ดูงานรถครับ ดูงานรถของอ่าเพจบ้านรถเก่าเนาะ
อ๋อ เพจบ้านรถเก่าอีกแล้วเหรอ
เพจบ้านรถเก่าเขาชวนมาเป็นงานเช้าครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับผม
สุดยอดปกติเขาชอบชวนงานกลางคืนเหรอ
ใช่ครับงานกลางคืน
เป็น gala dinner
อ่าจอดรถเหมือนเดิมนี่แหละครับผม
เหรอครับก็งานนี้คือรวมรถเก่า
ใช่ คือทุกคนมาได้ทุกประเภทหมดเลย ก็เป็นการนัดแบบเปิดๆครับ
อ่า สุดยอดอ่ะ งั้นพาไปดูหน่อยได้ไหมรถเยอะมากนะ
ได้เลย
กี่คันได้เนี่ยวันเนี้ย
โอ้นับไม่ถูกเลยครับ เข้าออกเต็มเลย
นี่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  ทางนี้ก็จะเป็นแก๊งอะไรครับ
นี่ครับก็เริ่ม อันนี้เป็น แปดหก กับ บีอาร์
แก๊งแก๊งกาย
แซด ครับ ไม่ใช่ครับผม
เหรออ๋อกายครับซูบารุคันนี้มันเตี้ยมากเลยนะ
คันนี้เป็นรถรุ่นเป็นรถรุ่นน้องครับ เป็นตากล้อง
เหรอ
น้องแชมป์ครับ น้องแชมป์
เออเป็น Subaru เอ็กซ์
น้องแชมป์
วี
ใช่ครับ
เอส ยู วี ขับสี่
ครับ
แต่เอามาโหลดสเตี้ยขนาดนี้เลยฮะ
ถูกต้อง ชอบแบบ stance เขาชอบแนว
เหรอ
stance ครับ
คันนี้อ่ะคันนี้
คันนี้น่าจะเป็นรถเพื่อนๆกันกับคันส้ม
สองคันนี้ หน้าตามันเหมือนกันเลยทำไมยี่ห้อมันไม่เหมือนกัน
อ่า ก็คือคันนี้โตโยต้าทำคู่กับซูบารุครับ พัฒนาร่วมกัน
เฮ้ยทำไมมีความรู้เยอะขนาดเนี้ย
โอ้ท่องมาวัวชัวร์มาครับพี่
อ๋อ นี่นี่นะแล้วคันนู้นน่ะเก่าๆเลยฝั่งนู้นนะ
โอ้วันนี้เริ่มไม่เข้าถึงแล้วพี่นุ
พี่ว่ามันเป็นนิสสันบลูเบิร์ด
อ๋อเอส
ไทยเอสนี่
เอสเอส ใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้อะไรครับ
อ่า คันนี้ Civic อีจีสี่ประตู
อ่า ต้องบอกว่าทุกคันตรงคอนเซปต์หมด
บ้ารถเก่าครับเก่าหมดเลยครับ
อ่ะ อันนี้ดูเดิมๆเลยนะ แต่ที่ไม่เดิมเนี่ย
ใช่ครับนี่นี่
เห็นล้อเนี่ย เห็นล้อไหม
เป็น
เขาเรียกล้อมูเก้นหมูกระทะ คิดว่าใช่นะ
อืม หายากไหมครับพี่นุ
อ่ามันมันเหมือนเตาหมูกระทะ หายากมาก แพงมากด้วย ถ้าเป็นมูเก้นนะเดี๋ยวขอขอมุดดูดิ
โอ้
เฮ้ย มูเก้นจริงๆด้วยอ่ะ แพงด้วยอ่ะ นี่มึงต้องชอบคันนี้
นี่ โหนี่ชอบมากเลยเป็นออดี้ครับ
มันคือรถอะไร ออกเสียงอ้าวดิ
ฝรั่งเรียก Audi คนไทยเรียกออดี้
เอ สี่ นะ แล้วเป็นตัว Estate Wagon หายาก
ใช่เอ สี่ Avant นะครับ ใส่ล้อ
นี่
Rotiform วิ่งทุกที่ครับคันนี้
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ๋อ
เห็น เห็นล้ออย่างงี้มึงรู้ไหมเขาเรียกว่าแนวไหน
สแตนใช่ไหมครับ
อ่า ก็เป็นการจัด fitment แนว stance อ่า
อ่าแนวแบนๆนะครับ
น่าจะไม่มีถุงลม
แบบนี้โอ้เตี้ยสดๆอืม
อ่า นั่นแหละครับ ล้อแบะอย่างงี้คือ camber มันจะลบ
ใช่
อ่า
วิ่งทีนี่ขูดคึด
ก็แล้วแต่ว่าเขาอยากขูดไหม
ๆอืม
อ่า แต่ว่าถ้าทางเรียบๆมันก็เลื้อยกันไปได้หมดนะฮะ
นี่ครับ สวยครับ
อ่า
รถเตี้ยๆวิ่งยังไงก็สวยนะฮะ
อ่า นั่นแหละ นี่ Supra Supra แพงไหมอันนี้น้องกาย
โอ้ทุกวันนี้ราคาก็แข็งนะครับผม
แล้วมันเก่าสมคอนเซปต์งานไหม
รถเก่าแต่เบิกใหม่ทุกชิ้นนะครับ
เหรอ
ยังเข้าคอนเซปต์อยู่ครับแต่ของใหม่
ทำไมรู้ว่ารถเก่าเบิกใหม่ทุกชิ้นน่ะ
โอ้ดูจากนี่แล้วทรงแบบว่า
นะ
ไม่มีริ้วไม่มีรอยอย่างเงี้ยครับ
อันนี้นี่คือโม้หรือรู้จริงๆ
น่าจะเป็นโมมากกว่าครับ
<laughs>
<laughs> ที่เจ้าของไม่อยู่เราต้องโมให้ดูดีนะครับ
อา
ก็มันสวยจ่ริง ๆ นะฮะ
อ่า อันนี้รถของใครครับ รู้ไหม
รับรถของพี่
พี่ตักกี้อ่า
พี่ตั๊กกี้ครับผม
ล้อหลังแม่งโคตรโหดอ่ะ
คันนี้เห็นหน้าตาเดิมๆแต่แรงมาเยอะใช่ไหมครับพี่นุ
ดูดิ ล้อยางเบิกใหม่หมด ล้อกับยางก็
อืม หลายบาทแล้วเซตนี้
เป็นแสนแล้วอ่ะเออ นี่นี่คันนี้ที่ไปเจอที่เควินเลด อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ที่ลุงพลพาไป ที่บอกว่าการันตีโดยพี่ปุ้ยโรตารี่ ห้าร้อยห้าสิบห้า แรงม้า
ทรงแบบญี่ปุ่นมากๆนะครับ
นี่อันนี้ของเจ้าสำนัก โน้ต เจ ซี นะฮะ
ครับพี่โน้ตอยู่ตรงนู้น
สวยนะ นี่ล้อเนี่ย ล้ออะไร
ล้อหายากนะครับเดสมอนใช่ไหมครับ
อ่า อันนี้งานเหมือนหรือว่างานแท้
ไม่ต้องแท้สิครับระดับนี้เหมือนไม่ได้
<laughs> นี่นี่เจ้าของอยู่นี่เจ้าของอยู่นี่
พี่โน้ตอยู่ตรงนี้ครับ
อ่าเอ้ย นี่เขาไปยืน พวกเทพเจ้าเขาไปยืนตรงหน้ารถมึงเว้ย
โอ้ปลุกเสก
เทพเจ้าเขาไปยืนหน้ารถมึงเว้ย
ขอให้ปลุกเสกให้หน่อย
เออ
รถเรารถของเล่น
เอ้ยนี่นี่นี่คนนี้อีกแล้วผู้จัดประสบความสำเร็จเสมอ ถ้าสำหรับพี่อ่าเรียกว่าอะไรนะข้าราชการตำรวจนะครับ
ครับครับ
สามารถเรียกเขาไปเข้ากรมได้
พี่นุได้เลยครับ ถ้าไม่มีพี่คนนี้วันนี้ก็ไม่มีงานนี้นะครับผม
เอ อ สุดยอด
ใช่
อ่ะไม่โม้รถมึงหน่อยไปโม้รถมึงหน่อย เพิ่งทำเสร็จใช่ไหม
อ๋อนี่ รถรถผมเองครับกำลัง run-in อยู่ครับผม
เหรอ
ก็ทำไปเรื่อยครับ อันไหนเรามีกำลังแล้วก็ค่อยๆเก็บไปทีละชิ้นครับสี
อันนี้ยังไม่ถามเลยมึงเล่าเองเลยอ่ะพี่โม้เนี่ย
อ้าวพี่ไม่ได้ให้เราแล้วเหรอ
รถอะไรรถกายเนี่ย
อันนี้เป็น Subaru จี ซี ครับผมเป็น
อ่าตัวถัง
Subaru จี
จี ซีก็จะเป็นตัวถังขับสี่ฮะ
ซี ใช่ครับ เป็น Subaru จี ซี ครับก็เป็นรถของพี่วินครับ
นี่ Evo อะไรครับ
Evo แปด ครับผมเฮ้ย
เอ้ยใช่เปล่า
ใช่สิ Evo แปด
<laughs>
คันนี้ก็กำลัง run-in เป็นเพื่อนกันอยู่นะครับ
สวยนะเครื่องนี้ก็ทำเต็มอยู่
ใช่ครับ ไม่มีโอกาสขับ
นี่ รถเก่าแต่เป็นเฟอร์รารี่หนึ่งเดียวในงานวันนี้นะ คันลึกมันคือรุ่นอะไรครับ
Ferrari สามสี่แปด ครับผม
ที บี ไหม
ที บี ครับผม
ทำไม ที บี อ่ะ มันมีสามสี่แปดหลายอันถูกป่ะ
มันมีสามสี่แปด ที เอส ด้วย แต่ว่าอย่าถามลึกกว่านี้นะครับ ไปต่อไม่ได้แล้วนะ
ไอ้กายบอกว่าถามกูเยอะจังเลยพี่
เออเขินเลยครับ ไม่ได้เตรียมบท
ราคาตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ในตลาด
โอ้ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่เจ็ดถึงแปดล้านแล้วครับ เพราะคันนี้ restore ใหม่ทุกชิ้นด้วยนะครับผม
โอ้ยมึงรู้ทุกคันเลยว่ะว่า restore ใหม่ทุกชิ้นอีกแล้ว
ครับถามเจ้าของมาก่อนเปิดรายการเมื่อกี้เลยครับ
อันนี้ของของของน้องโอ๊คถูกไหม
ครับของน้องโอครับผม
สังเกตรุ่นง่ายๆก็คือ Ferrari เขานี่ใส่ทะเบียนตรงรุ่นครับสามสี่แปด
ใช่
ที บี นะฮะ
โหมดหน้าเบิ้ลพร้อมตัวเลขนะครับผม
อันแน่ขอขอ
คันนี้ก็เป็นรถรุ่นพี่อีกคนนึงนะครับ
เฮ้ยญาติมึงเยอะนะเนี่ยงานเนี้ย
คันนี้ อ่าเยอะครับ นี่ครับ เจ้าของรถครับ
อันนี้คือรถอะไรครับ
ชื่อพี่เบรน อันนี้เป็นซาบครับผม
เทอร์โบไหมอันนี้เทอร์โบไหม
คันนี้สองพันสามไม่โบครับผม
อ๋ออ่าปกติเห็นซาบชอบมีเทอร์โบ
แต่ว่าคันนี้ เดิมครับ คือใช้งานมาแล้วก็
ซาบเก้าพัน
ใช่ครับผม นี่ทะเบียนจากโชว์รูมยังอยู่ครบเลยนะครับ
จริงป่ะ
จริงครับ นี่มีตา
อ๋อ
มือเดียวจากคุณแม่ครับผม
อ่า
ภายในเดิมๆเนี่ยครับลองสอบถามพี่ได้ เขาบอกว่าคันนี้จะเก็บครับ ไม่ขายต่อ เป็นรถที่เปี่ยมไปด้วยความทรงจำ
คลิปกูยาวแล้วเฮียนี่พูดเยอะชิบหายเลย <laughs> ไอ้ห่าเฮ้ยกูตัดไม่ทัน
ต้องตัดแล้วต้องตัด
นี่นี่ใครนี่ใครรู้จักไหม
สวัสดีครับ
รู้จักไหม
ไม่แน่ใจ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
<laughs> ชื่อน้องอ้นน้องอ้นเวอร์
อ๋อครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูปกันครับพี่
ดี้
พี่อ้น
สวัสดีครับขออนุญาต
ชอบรถเก่ามากอ่ะตอนนี้สุดยอด
อืม
ตอนนี้ผมเริ่มไม่ค่อยชอบแล้วครับ
แล้วอ่ะ อันเด
ขออนุญาตนะครับ
้
ขอบคุณ
อ่าเฮ้ยมาดูคันนี้ดิกายพาไปดูคันนี้ดิ
คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งครับ เป็นรถรุ่นที่
เจเอส Racing ด้วยนะ
เจ เอส เต็มคันนะครับ เต็มลำ ดี ซี ไฟว์ ดีซี
อ่า
ไฟว์ ของพี่โฟร์นะครับ
ดี ซี ไฟนี่มันดียังไงเคยขับ Honda ไหมเรา
เคยขับแต่ Civic เอฟ ดี ครับ
เหรอ
ไม่ไม่มีตังค์ขับ ดี ซี ไฟว์ แต่รู้เลยครับถ้าเกิดงี้ไม่ธรรมดา
ส่วนใหญ่ดี ซี ไฟบ้านเราจะเป็น Mugen แต่คันนี้เป็นส่วนน้อยคือแต่งเจเอส
อืม ใช่ครับ
Racing นะครับหายากเฮ้ย
เป็นชุดแต่งที่หายาก
คันนี้สวยตรงคอนเซปต์งานด้วย
นี่ครับ ดูไฟหน้าโลโก้มาครบ
โตต้าอะไรครับเอ อี อะไร
เอ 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 อืม พี่นุครับเอ
เอ อีน่าน่าจะ
อะไรครับ
เอ อี นี่นี่พี่เจ้าของแน่นอน น่าจะ A น่าจะเอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อี เก้าสองใช่ไหมพี่อ่า
เอเก้าสอง อ่า
แต่เห็นอย่างเงี้ยไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดา
เหมือนรถเดิมแต่มันไม่เดิมนะมันคือตัวนอกทั้งคันเลยใช่ไหมครับพี่
อืม
เนี่ยอย่างไฟหน้าไฟหน้านี่ไม่เดิมเลย
เดิมที่ไม่เดิม เป็นรถเดิมที่ไม่เดิม
เนี่ย
เดิมที่ไม่เดิม
เบ้าเนี้ยไม่ใช่ของเราเลยตัวนอก
หายากนะครับ
ลิ้นหน้ากันชนหน้าตัวนอกหมดตัดหมอกตัวนอกหมดเลย
เป็นเป็นตัวนอกของรุ่นนี้
ใช
ใช่่
แล้วพี่ก็จัด fitment โคตรสวย
เป็นรถเดิมๆครับ เดิมๆไม่เหลือแล้วครับ
กระจก
เดิมๆไม่เหลือเลย
กระจกชารอบคันด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ มีบานหน้ามันแตกไปยังหาไม่ได้ครับ
อ่า อ๋อภายในก็ตัวนอกหมดแล้ว เป็นผ้าเห็นป่ะคือถ้าเป็นยุ่นอ่ะของญี่ปุ่นจะเป็นเบาะผ้าหมดเลย
ใช่ครับ
ถ้ารถบ้านเรามาหุ้มหนังใหม่
อื
สวย
ม
ทรงสวยมากล้อ บี บีเอส
เออ
นี่คือหน้านี่มันเป็นของ เอ อี เก้าสิบสอง ตัว จี ที Twin Cam สิบหก วาล์วอ่ะพี่
ครับตัวแวนครับ
อืม
สวยสวยสวย
ไอ้นั่นหน้าแวน
อ๋อ หน้าแวน รุ่นนี้ไม่มีแวนด้วยเหรอพี่
มีแวนด้วยครับ
เฮ้ย เออ สวยขอบคุณมากครับพี่
ในไทยนี่มีไหมครับ
ได้
นี่นี่นี่แปดห้าศูนย์เทอร์โบ ไม่รู้ว่าเป็น ที ไฟว์ อาร์ ด้วยหรือเปล่า แต่ดูจากทรงแล้วน่าเป็น ที ไฟว์ อาร์
อันนี้ก็ของแน่นๆเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ อยากได้ลิ้นหน้าแบบนี้ พี่ก็มี แปดห้าศูนย์เทอร์โบคันหนึ่งไป ไปดูเร็วๆเลย
ค่ะ
Toyota Prius นี่ก็อยู่ในคอนเซปต์ได้ คือรถเก่าอ่ะ มันเก่าแล้ว
ใช่ครับรถ
แต่ก็มาตกแต่งนะ ทำช่วงล่างเปลี่ยนล้อ
เห็นอย่างนี้ก็สิบกว่าปีแล้วนะครับ เห็นอย่างนี้ก็สิบปีนิดๆแล้ว
หมายถึงรถ
รถครับรถสองพันสิบสอง
อ๋อ คันนี้สามประตูสวยมาก ทรงดีมากลิ้นหน้า Backyard
สามประตูเครื่องห้องเครื่องเก็บโล่งครับ สวยงาม อันนี้เครื่องอะไรนะครับพี่นุ
มึงมึงเคยขับ Honda ไหม ยัง
เคยขับสามดอครับทำทำเกียร์เขาแตกด้วย
เคยมีด้วยเหรอ จริงป่ะ
จริงครับ <laughs> ขับอยู่หน้ามอ
ทำไมมึงขับรถอะไรก็พังวะ
<laughs> เกียร์แตก
ทรงสวยห้องเครื่องเนียนนี่ พี่หญิงมาดูอย่างนี้ ขอดูหน่อย
เนี่ยครับ
นี่มาดูใกล้ๆเนี่ย อย่างห้องเครื่องเนี่ย body ปกติมันจะมีรอยอาร์ค
อืม
แต่เนี้ยเขาโป๊เก็บพวกรูรอยอาร์คทุกอย่างหมดเลย
อ๋อ
เนี่ยพวกรูสายไฟจริงๆ มันจะมีเข้าตัวถังเยอะ เขาก็โป๊เชื่อมทำให้ห้องเครื่องเรียบโล่งสวย อ่า
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้อะไรครับ
Subaru Legacy ครับผม Subaru Legacy
รุ่นอะไรครับ B อะไรครับ
บี ไม่รู้แล้วครับ
เฮ้ย อะไรวะมืออาชีพซูบารุอย่างมึง
วันนี้ อดหลับอดนอนสมองเบลอขออภัย
นี่นี่ถามคนนี้ถามคนนี้เขาเขารู้ทุกรุ่นเขาบอกเขาเคยโม้ไว้
อันนี้บีอะไรนะครับพี่
บี ดี บี ดี ปะ บี ดี ห้า
อ๋อ
<laughs> ทำไมต้องมาป้ากับพี่
คันนี้เคยถ่าย เคยถ่าย เคยถ่าย ไม่คันนี้เคยถ่ายครับ
<laughs> สวยสวยสวย
แต่เปลี่ยนมือแล้ว ตอนแรกของพี่รัฐ เอส ซี จี แล้วก็ไปเขาไปแลกกับสองสี่สี่มา
อ๋อ ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่อง twin turbo
อันเนี้ย twin ตรง
รุ่นเนี้ยใช่ไหม
เนี่ยครับ twin turbo
รุ่นพี่ แต่มันต้องรอไง
เออ body แวนจะมีราคากว่า body สี่ประตู
ภายในตัวนอกครับ อันนี้ มีกรงหมาด้วย
อืม
ไว้ขังผม
มีกรงหมาด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ นี่ซูซูกิอะไรครับ
อันนี้เขาเพิ่งทำเสร็จเลยครับ จิมนี่
อ๋อ อันนี้คือจิมนี่เหรอ
ของพี่โอ๊ตอินฟินิต
ต้นฉบับของจิมนี่ตัวใหม่ อ๋อ ของโอ๊ต
ตัวเก่าอันนี้ตัวเก่า อ่าใช่ อันนี้ตัวปีแปดห้าอะไรเงี้ยพี่
อ่า
แต่เขาเพิ่งทำใหม่หมดเลย
สวยว่ะ
ตอนแรกสีดำ
ช่วงนี้กระแสเข้าป่าตั้งแคมป์กำลังฮิต
ของแพงกว่ารถซิ่งอีกพี่
อ่า
ของแต่งรถออฟโรดแพงนะครับ
เดินต่อ
เฮ้ย
ใช่แพง
สุดยอดนะเนี่ย
อะไรอะพี่
ไม่ธรรมดาเนี่ย
เอ้ยผมได้อยู่
<laughs> โอ้ยนี่
คันนี้แหละครับ
นิสสันสองร้อย เอส เอ็กซ์ ทะเบียน หนึ่งแปดศูนย์ หรือเขาอาจจะเป็นคอนเซปต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอส เอ็กซ์
อืมเห็น
บ้านเรายังมีนิสสันสองร้อย เอส เอ็กซ์ กับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอส เอ็กซ์ ล้อเนี่ยตอนเด็กๆชอบมาก Vogue Challenge รู้จักไหม
เคยเห็นอยู่บ้างครับ แต่เหมือนจะเกิดไม่ทันครับพี่
อืม คันนี้ก็ทรงเดิมๆนะ เห็นมีล้อมีหางหลัง
<laughs> ครับ เห็นเดิมๆข้างในเบาะหลังแข็งตัวคู่นึงเลยนะเนี่ย
เออว่ะ
เจ้าของอาจจะแอบซิ่งครับ
เซฟิโลครับ เอ สามสิบเอ็ด
คันนี้ทันครับทัน
ตัวแรงยอดฮิตพันแรงม้า
พันไม่รู้ครับ
อ้าวไม่ตลกเลยอ่ะเราอ่ะ
ผมไปไม่เป็นเลยครับผม
นี่ไม่รู้มาด้วยหรือเปล่า ดับเบิล S ขา ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ ป้ายแดงต้องมี แปดถึงสิบ ล้าน
ครับทุกวันนี้ก็ราคาจับต้องได้ซ่อมบำรุงไม่ยากแล้วนะครับ
ถ้า S ห้าร้อยกี่ล้านป้ายแดง
โหสมัยนั้นต้องมีสิบนิดๆเลยครับผมเพราะว่าเครื่องใหญ่มาก
สิบสิบป่ะ เออ นี่วันโววันโววันโวอะไร รู้ไหมเก้าสี่ศูนย์ไหม
ๆคันนี้เป็นวอลโว่ ทำไมเก้าสิบไม่ใช่แปดห้าศูนย์หรอครับ
แปดห้าศูนย์คือ
อ๋อแปดห้าศูนย์มันคันนั้น
รุ่นคันเหลืองเมื่อกี้ body ไม่เหมือนกัน อันนี้จะเก่ากว่าสามประตูคันนี้สวยว่ะ
เนียนๆนะครับ
เออ ดูเนียนตานะ สีนี่เนียนกริบไม่มีรอยหินดีดเลยนะ ล้ออะไรรู้ไหมอะไรเนี่ย
โอ้นี้ไม่เคยเห็นเลยครับ
ถือว่าเป็นล้อนอกกระแสที่สวยมากนะ เพราะมันเข้ากับรถเลยนะ
อันนี้คือ คือล้ออะไรครับเนี่ยพี่นุ
ไม่รู้น่าจะล้อเร่ง
ไอ้ล้อเล่น
นี่นี่นี่สามประตูคันนี้รถเก่าพี่นุเองขายให้พี่ตั้งไว้นานแล้ว
คันนี้ของพี่นุเหรอครับเนี่ย
ใช่รถเก่าพี่
อืมฝาใส
อ่า แต่ตอนแรกพี่พี่กระจกหน้าชาทั้งคันเลยนะ แต่พี่ตั้งเขาซิ่งไปหน่อย กระจกแตกหาไม่ได้แล้วหายากกระจกชา
โอ้เดี๋ยวนี้ของรถก็เริ่มหายากนะครับ
อืมคันนี้เครื่อง K ห้า speed อ่า
วิ่ง
สวยนะเนี่ยดูดิ
ลอยๆเลย
กระจกชาทั้งคันเลยคิดถึงเลย อันนี้ก็สามประตูเหมือนกัน อี จี ล้อมูเก้นอารมณ์นั้นนะ ภายในก็ตัวนอกหมดแล้วนะ แต่ก็จะเป็นเบาะกระสอบแบบตัวนอกที่ยังไม่ท็อป มันจะมีภายในตัวท็อป เช่นเป็นตุ๊กแกดำอะไรเงี้ย มีความรู้ไหม Honda เราอะ
ไม่ถึงจริงๆครับ
ไม่ถึงใช่ไหม ต้องลองมาเล่นบ้าง
โอ้เห็นราคาแล้วสะเทือนมากครับผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงโตไปมึงแก่แล้วมึงก็มีตังค์แต่งรถเองอะนี่
<laughs>
เอฟ ดี ทู Type R ครับ สีน้ำเงินสวย มีน้อยนะในบ้านเราส่วนใหญ่จะเห็นสีขาวนะครับ อันนี้นี่นี่ในหนังเรื่องอะไรครับ เคยเห็นไหม
นี่ The Fast เลยครับ The Fast Ford Escort ครับผม Brian O'Connor
อ่า ใครขับ Brian O'Connor นี่มันคือ Ford Escort
สวยมาก
ไลอ้อนขับตอนไหนอ่ะ
ตอนที่ไป
ๆตอนหนีรถถังครับ
เอ้ยใช่เหรอวะ
อ่า ใช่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 
กูจำไม่ได้ แต่ว่ามีอยู่ในภาคหนึ่งคันนี้ทำให้ Ford Escort แบบว่าเป็นตำนานเลย
ครับ มีชื่อเสียงก็เคยเป็นรถแรลลี่ด้วยเนาะตัวนี้
อ่า สวยมาก
ครับผมแต่งตรงปกเลย
นะฮะ นี่นี่ นี่นี่พี่พี่ บี เอ็ม นะครับ Cabriolet มี body อะไรมั่ง
ก็มี
ซีดานสี่ประตู
ซีดานมี touring ด้วย
มี touring
มีคูเป้แล้วก็มี cabriolet ครับผม
อ่าเสร็จป่ะ
สี่แบ่งออกเป็นสี่ประเภทสี่
หายากนะ
body
สวยด้วยเคยพี่เคยมีสีแดงคันหนึ่ง
ครับ อ่าไปไหนแล้วอ่ะ
ตอนนี้ไปอยู่พังงาแล้ว
โอ้ตัวต้นซอยเลยใช่ครับผม
คันนี้คือ Golf จี ที ไอใช่ไหม สีนี้ไม่มีนะ เขาต้องทำสีใหม่แน่นอน
ครับ ที่ต่างกับคันอื่นเลยคือคันนี้มี roll bar ที่เบาะหลังด้วย
ทำไมครับ อันแน่
อืม
ตัดกับสีเบาะเลยครับแล้วก็ล้อลาย
Golf จี ทีไอ ใส่ roll bar ยัดเข้
นี่ครับ
พูดสวัสดีครับ ผู้โดยสารข้างหลังไม่ต้องนั่งกันเลยถูกป่ะ
หายากครับหายาก ครับผมเน้นซิ่ง
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เน้นตรงครับผม
อันนี้รถใครรถใคร
สวยมาก รถพี่ตุ้น
อ่ารถพี่ตูนรถพี่ตูน
อ่า
พี่ตูนจิมิโกะ
ครับผม
นะนะฮะ แก๊งเดียวกันน่าจะแก๊งเดียวกันนะ
คันนี้ก็หายากเหมือนกันนะครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปคันนั้นดินี่
อ้าวเหรอยังอยู่คันนี้เหรอ
ให้ดู fitment คันนี้ ไม่ได้ใส่ถุงลมนะ พี่เดาว่าไม่ใส่ถุงลม เพราะนี้ขับยากนะโคตรเตี้ย นี่
มีลิ้นหน้าด้วยนะครับ
เตี้ยมาก สวยนะ ล้อ Rotiform
เตี้ยยังไงก็สวย
นี่คันนี้ อี เอฟ อะไรครับ อี เอฟ สอง ใช่ไหมครับ อี เอฟ สอง ใช่ไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ
อืม
body หายาก บ้านเราถ้าเป็น สี่ ประตูราคาหลักหมื่น แต่คันนี้ราคาหลักล้าน ขายด้วยมั้งเนี่ยใช่ไหมใช่ ขายอะไรขายอะไร นี่เจ้าของแปดแสนแปดแสน
อ่าราคาเร้าใจนะครับ
สนใจติดต่อได้ครับ เดี๋ยวขึ้นเฟซน้องให้ สวยนะ ภายในก็ครบเลย คันนี้เครื่องอะไรครับ บี สิบหก แล้ว เกียร์ธรรมดา จับเลยจับหลาย
อ๋อเป็นสามประตูเหรอ
กาลาดดีไซน์นะครับ ติดต่อได้ คันนี้ก็เป็น อี เค Body ก็จะ gen ใหม่กว่า อี เอฟ ทู เมื่อกี้ก็เป็น อี เค เก้า มา นี่ คันนี้เลย สุดยอด
พี่นุมาช้า
เอ้า สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อโฟร์ครับ
หล่อไหม
รอครับ
ได้ข่าวว่ามีความรักครั้งใหม่ที่กำลังสุกงอม
คนเดิม
คันนี้โคตรชอบ ไป ต่อพี่โอ้โห
ตัวหายากครับ
คืออะไรครับ
Mark ทู
Mark ทู ใช่ไหม เครื่องดีเซลไหมแบบเนี้ย
หนึ่ง เจ สิครับพี่นุ
อันนี
หนึ่ง เจจากโรงงานนะครับ
้ วันก่อนพี่ไปเนี่ยแหละบ้านรถเก่าเห็นสีขาว Mark ทู
โอ้โหสวยมาก
เครื่องดีเซลเทอร์โบ
หืม จริงปะเนี่ย
เก่ากว่านี้นะ gen เก่ากว่านี้
โอ้แต่ว่า
ไม่แน่ใจ
Mark ทู นี่นะว่าหายากนะครับ มีคันเดียวในงานเลย
หายากหายากหายาก นี่นี่คันนี้คันนี้ก็สวยนะ รู้จักไหม
คันนี้นิสสันใช่ไหม
อ่านิสสันซันนี่ คันนี้ Bluebird ไทย S ใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นรหัสอะไรฮะ
Bluebird เก้าหนึ่งศูนย์ครับ
เก้าหนึ่งศูนย์เนาะสวยสวยสวย เจอสองครั้งแล้ว ขอบคุณครับ นี่นี่นี่พี่หญิงดูคันนี้ หน้าเหมือน Evo ป่ะ แต่มันเป็นตัวนอกหน้านอกของซันนี่
ครับมีไฟหน้าสปอตไลท์คล้าย Evo เลย
ก็คือนิสสันซันนี่แต่ว่าเขาทำตัวนอกไง
อ๋อ
บ้านเราจะไม่มีซันรูฟไม่มี part แบบเนี้ย
อ๋อ
อ่า สวยสวย ไปเดินดูต่อ
ดีนะวันนี้แดดไม่แรงนะ
โอ้ ไม่มีแดดเลยนี่หว่าอากาศดีมาก
ได้ครับ
แล้วก็เย็นสบายๆนะ
เดินได้เรื่อยๆนะฮะ
อ่าครับคันนี้
คันนี้ A เอ อี อะไรนะครับ
ฮะ เอ อี ตองหนึ่งครับอ่า
อ่า เอ เอหนึ่งหนึ่งหนึ่งแต่ว่าคันนี้
เขาเรียกว่าโตต้าหน้าหนู
มีทีเด็ดที่เครื่องครับ
เครื่องอะไรครับ
สอง แซด แซด
สอง แซด
นี่ครับ เครื่องเป็น
มันคือเครื่องที่อยู่ใน
ซิลิก้า
เซลิก้าซิลิก้าตลอดเลยเราเนี่ย
ครับผม
จะไปซิลิโคนที่ไหน
อ่าเซเซลิก้า
เรียงเขาออสเตรีย
ซิลิก้า
<laughs> ลิ้นพันครับ ขออภัยครับผมเทปนี้
โอ้ร้อยเก้าสิบ อี คันนี้ก็สวยนะครับล้อ เอ็ม จี
ครับ
ล้ออันนี้น่าจะเหมาะกับหนึ่ง สอง สาม แต่ว่ามาอยู่ในนี้ก็ลง่ตัวนะ
ใช คันนี้ทำเบรกครับเท่เท่
โอ้โห
เท่สุดที่แผง
ดูดู ดูล้อกับคาลิเปอร์ดิชิดกันมาก
ใช่ fitment พอดีเป๊ะ
อะไรคือคาลิเปอร์
ดูล้อคาลิเปอร์นี่คือเบรกไง
ๆ ครับนี่คือคาลิเปอร์กับล้อชิดกันมากๆครับ
อ่า
ระยะดีมากๆและคันนี้เท่มากกว่า
สุดยอด
เท่มากกว่าเดิมครับ คือแผงประตูครับผม ลองดูได้ lightweight ครับ
นี่
lightweight
นี่ไม่ได้จ้างเนี่ย เอาค่าตัวฟรีเนี่ย
เล่น
แต่ว่า present ดี
เล่นเกินค่าตัวมากเลย
นี่ครับ lightweight ครับ เปิดประตูแบบ
อ๋อ
เจ็ดหนึ่งแปดที เลย เหมือนพวกปอร์เช่เลย
คือพี่เขาสร้าง custom
อ๋อ
ดึงประตู
ขึ้นมาใหม่เหรอ
ใช่ครับ custom สี่บานเลยคันนี้
อันนี้รถเพื่อนอีกเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่ครับ เห็นใน Facebook แต่ว่า <laughs> นี่ครับ
อ๋อ ดีนะ Facebook มันเป็นอย่างนี้นะ
คุณพ่อมาเดินงาน meeting แต่เช้าครับ คุณพ่ออยากให้ลูกพามา
จริงป่ะ มึงไปคุยกับพ่อเขาแล้วเหรอ
ไปคุยมาแล้วครับ ชอบ Estate เหมือนกัน
เนี่ยนะคันนี้นะ
คันนี้ครับ ตัวอวังกาศ
โหสุดยอดเลยยกนิ้วให้พ่อหน่อย
ครับ
สุดยอดครับ
อ่า เป็นพี่อ้นและครอบครัวนะ คุณพ่อชอบมาก
อ๋อลูกขับมาพ่ออยู่ข้างหลัง
ใช่ครับผม หายากครับ
นะ
ตัวท็อปมีหลังคาซันรูฟด้วย
อ่า เฮ้ยความรู้เยอะเนี่ยเราเนี่ยไม่ธรรมดา
อ่าครับถามมาหมดแล้วพี่
นี่แขกรับเชิญเราแต่ละคนที่เลือกมาแต่ละคลิปเวลามากินกาแฟนี่ฉลาดฉลาดทั้งนั้นเลยเป็นพวกแสนรู้
แจนรู้
<laughs> นี่
อันอันนี้ต้องรู้สึกดีใช่ไหมพี่นุ
คันคันนี้สวยมาก
โอ้
เนียนกิฟน้ำเงิน เอส ไอ อาร์ ล้อ Evo เบรก L S ภายในนี่ครบกระจกชาทั้งคัน
อันนี้ก็ บี สิบหก บี ใช่ไหมครับ
ถ้าให้เลือกสามตัวทรงประมาณนี้ก็ชอบของพี่คันนั้นกับคันนี้
โอ้นี่ล้อลายอะไรครับเนี่ยไม่คุ้นเลยพี่นุ
Evo มั้ง Evo กับ Spoon มันคือลายเดียวกัน
อืม
โอ้พี่หญิงดูห้องเครื่องพี่หญิงดูห้องเครื่องเนียนกิฟ
อันนี้อันนี้ห้องเครื่องเงาเงาเลยครับ
อ่าแต่อย่างอันเนี้ยเห็นไหมเมื่อกี้คันขาวที่เราถ่ายไปคือเขาอุดรูหมดแต่คันนี้ก็คือเน้นเดิมสวยใหม่
อืมก็เห็นจากตรงนี้
อ่าเขาก็ยังมีพวกรูเชื่อมรอยอาร์คให้เห็นอยู่
คือสะอาดตามากเลยนะ
สวยนะนี่รถอะไรครับ
อันนี้ อาร์ สามสอง ครับ
อ่า อาร์สามสอง
อาร์สามสองกับล้อตรงยุคของเขา
จริงป่ะครับล้ออะไรครับ
ตรงไหมพี่
ล้ออะไรก็ตรงตรงปีจริงๆมันเป็นต้นฉบับของ
ครับ
ที อี สามเจ็ด
ครับ และต้นฉบับ
ชื่อรุ่นมันก็ ที อี สามเจ็ดนะ
อ๋อเป็น ที สามเจ็ด เวอร์ชันหนึ่งใช่ไหมครับ
น่าจะใช่นะพี่ก็ไม่ชัวร์
สวยมากๆครับ พร้อมป้ายตรงรุ่นอีกเหมือน สามสี่แปด เลย
โหหมวดเบิ้ลด้วยนะ
ครับผม
แพงนะทั้งป้ายทั้งรถนะตอนนี้ก็ต้องมีแบบ
ใช่ ทุกอย่างตอนนี้ในรถขึ้นหมดหมดแล้ว
ห้าถึงสิบล้านได้อยู่ที่
ครับผม ความ
รายละเอียดของรถ
เนาะ
เนาะนี่ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ เดิมๆก็มางานนี้ได้เพราะว่าเป็นรถเก่าเหมือนกัน
ใช่
อ่า
รถแบบไหนก็มาได้ครับ
นี่แก๊งนี้แก๊งนี้แก๊งตูดสั้นเป็น อี เค สาม อี เค เก้า หมดเลย
อ่าครับ
มีคูเป้ด้วยคันแดงเป็นคูเป้คันบรอนคูเป้อ่า
อันนี้ก็รถเพื่อนอีกคันครับ Mugen
ดี ซี ไฟว์
ใช่ครับ ดี ซี ไฟว์ นานๆคันนี้จะออกครับ
หรอสองคันนี้ต่างกันยังไงสองคันนี้
ใช่
Honda เหมือนกัน
ครับ อันนี้ก็เป็นเอฟดี
คันนี้รถอะไร
ทู
อะไรนะ
เอฟ ดี ทู ครับ
Civic เอฟ ดี ทู
Civic เอฟ ดี ทูอันนี้
หรอ มันพิเศษยังไง เอฟ ดี ทู เนี่ย
เอฟ ดี ทู เนี่ยก็คือ
ไม่ใช่ Civic บ้านเราเหรอ
เป็น Civic ที่ไม่ธรรมดาครับ เป็นตัวซิ่งเนาะ
เออ
เครื่องก็เป็นเครื่องตัวแรงเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดาครับเกียร์ธรรมดา
มืออาชีพเนี่ยเราเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ยกูเอามาคุ้มจริงๆ
โอ้ตะกุกตะกักต้องขออภัย <laughs> คันนี้ครับ
<laughs>
รถยุโรปแต่ใจยุ่น
เฮ้ยอย่าเพิ่งข้ามเดี๋ยวเฮียเอฟ
เอ้าเหรอเหรอ <laughs> อ๋อมาเนี่ยครับ
ดี ทู เสร็จมารถเพื่อนมึงก่อน
ดูรายละเอียดได้เลย Mugen ทั้งคันอย่ารอนะครับผม
อ่า อ่า
เนี่ยเจ้าของเนี่ยแทบไม่มีเวลาเลยครับทำงานเยอะ
เหรอ
เนี่ยนานๆก็มีของ
เผาเพื่อนด้วย
เขาเพื่อนเขาของทำงาน
เบาะนี้ Recaro ซี เอส ใช่ไหมเบาะในรถ
ใช่ครับผม
อ่าแล้วคันนี้มาคันนี้
คันนี้
ยี่ห้ออะไรนะครับ
Audi ครับ Audi Audi
Audi Audi Audi
รถยุโรปใจยุ่นครับล้อแอดแวน
เป็นรถที่แบบแคร์คนอื่นเสมอรุ่นนี้
Audi
เพราะเป็นห่วงนี่ไง
สี่ห่วงใช่ไหมครับ
เนี่ยเป็นห่วงพังพัง
น่า
อ่าจริงแรงม้าคือแรงม้าซุปเปอร์คาร์แต่ body รถบ้านเป็น sleeper car
ใช่ครับ
คันนี้คันนี้รถอะไร
คันนี้
สีนี้หายากนะเนี่ย
เรียกว่า เอฟเค
ซี
ทู อ่า
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้
เอฟ เคทูครับ
มันคือ Civic Type R เอฟ
เอฟเค ทู
เค ทู
อันนี้ล้อแกมไลท์ห้าเจ็ดใช่ไหมครับ
ของพี่เชษของพี่เชษ
อ๋อ สวยมาก
เป็นเพื่อนคู่ซีผู้จัดงาน Honda Fest กับคันเมื่อกี้คันเขียว
ๆ อืม
Golf จี ที ไอ
ครับผม
เดี๋ยวเราก็จบกันด้วยคันนี้นะ Civic อี เค สี่ ประตู สมัยก่อนเนี่ย คันนี้ part เหมือนแต่งประมาณ วี ไอ อาร์ เอส
อืม
อ่าพี่ไม่ชัวร์นะ แต่ดูจากเบาะภายในแล้วอะคือ สี่ ประตูตัวนอกจะเป็น วี ไอ อาร์ เอส อะไรเงี้ยอ่าจะมีหางแบบนี้อะไรเงี้ย สวยนะล้อ Advan อาร์จี
สติกเกอร์ก็ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับเนาะ
อ่า ตอนเด็กๆเนี่ยขับแบบนี้หล่อมาก ตอนนี้ก็ยังหล่ออยู่ อ่ะ ปิดคลิปมา
สำหรับวันนี้นะครับ เราก็พาดูงานโดยรอบนะครับ
เรานี่คือใคร
เราผมกับพี่นุไง
ช่องอะไร
ช่อง Nuying Channel ใช่ไหมครับ
<laughs>
ถูกปะวะ ถูกดิ
เออ มียังด้วย Nuying Young
ถูกถูก Nuying Young นะครับ Nuying Young ตัดใหม่ครับ
อ่า
ตัดใหม่ นุหญิงยังนะครับผมก็ไป follow กันได้
อ่า อ่า ลาว
มีคอนเทนต์เนี่ย น่าดูอีกเยอะเลยนะครับ นอกจากจะเป็นเรื่องรถแล้วยังมีไปกินไปเที่ยวนะ
<laughs>
พี่ๆเขาเที่ยวเก่งมากๆนะครับ
อ่า สุดยอด วันนี้ขอบคุณน้องกายมากนะฮะ พาเที่ยวพาไปดูรถมากเลยัเร็วๆเลยนะ
ขอบคุณคร บ
ไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ วันนี้
รั่วๆเลยครับรั่วๆลนๆ
ขอบคุณน้องกายมากที่มาพาเพื่อนๆไปเที่ยวกัน วันนี้ช่อง Nuying Young Channel ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด
กด Subscribe
กด
กดแตง
กระดิ่ง
ติดตาม ติดตาม กดกระดิ่ง
อ่ามันมีมันมีช่อง
อ่า
Thanks ด้วยนะ เพิ่มเติมสมมติดูคลิปนี้แล้วเอ้ยชอบถูกใจกด
อ๋อ
Thanks ปุ๊บ มันเป็นการโอนเงินให้กับช่องเราได้ด้วย
อ๋อ
สมมติถูกใจมากเลยอยากสนับสนุนให้เงินมัน
อ๋อ มีงี้ อืม
ใช้นิดนึงอะไรเงี้ยกด Thanks แล้วก็ใส่เลือกตัวเลขได้เลย
ครับ ครับ เพื่อคอนเทนต์ที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับหวังว่า
นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีแล้วก็เจอกันนะฮะ
เจอกันในตอนหน้านะครับผม
โอ้นี่นี่คันนี้คันนี้คันนี้ชอบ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 
นี่ไปแล้วครับ <laughs> สวยครับสวย
ชอบชอบ
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.